ระบบจำลองวิถีเซียนตอนที่ 24 เพียงก้าวเข้าสู่ขอบเขตกันลมปราณข้าก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่พลิกฟ้าคว่ำดินในร่างกาย พลังวิญญาณไหลเวียนพุ่งพล่านอยู่ภายใน ค่อยๆฟื้นฟูร่างกายที่เริ่มแก่ชราของข้าอย่างเงียบเชียบริ้วรอยบนใบหน้าจางหายไป ผิวพรรณกลับมาละเอียดนุ่มอีกครั้ง การย้อนวัยกลับเป็นหนุ่มทำให้สมรรถภาพร่างกายของข้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล ตัวข้าในยามนี้สามารถควบคุมพลังฟ้าดินและแปรเปลี่ยนรูปร่างของมันได้ดั่งใจนึก หลังทะลวงเข้าสู่ขอบเขตกันลมปราณอายุขัยสูงสุดของข้าก็เพิ่มขึ้นจนถึงขีดจำกัดที่ 199 ปี ชื่อหลี่ฟาน ขอบเขตกันลมปราณขั้นต้น อายุทางกายภาพ 47/199 อายุทางจิตวิญญาณ 510/2169 ในวิชาเคล็ดสัมผัสทั้ง 5 ธาตุเคยกล่าวไว้ว่า แม้อายุขัยของผู้บำเพ็ญเพียรจะเหนือกว่าคนธรรมดามาก แต่หากเทียบกับยุคโบราณกาลแล้วก็ยังถือว่าถูกกดทับเอาไว้อย่างมหาศาล ต่อมาข้าได้นำคัมภีร์ทองคำจักรวาลหยกพันกลไกออกมาจากเรือไถ่เหยียน คัมภีร์ทองคำจักรวาลหยกพันกลไกเคล็ดวิชาขอบเขตเหยียนจำนวนผู้ฝึกฝนในปัจจุบันสูง ในที่สุดก็ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตกันลมปราณข้าแทบอดใจรอไม่ไหวที่จะได้รับรู้เนื้อหาข้างในนี้ ทันทีที่ส่งกระแสจิตเข้าไปในม้วนหยก ตัวอักษรและภาพนับไม่ถ้วนก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวของข้าราวกับคลื่นน้ำ รู้สึกเพียงแค่ว่าในสมองถูกยัดเยียดสิ่งต่างๆเข้ามามากมาย จนสมองของข้าแทบจะระเบิด แต่โชคดีที่จิตสัมผัสของข้าแข็งแกร่งกับผู้ฝึกตนขอบเขตกันลมปราณทั่วไปอยู่ไม่น้อย จึงปรับตัวได้ในเวลาอันสั้น ผ่านไปเนิ่นนานในที่สุดข้าก็พอเข้าใจมันอย่างคร่าวๆแล้ว คัมภีร์ทองคำหยกพันกลไกคือวิชาที่นิกายเทียนจีในยุคโบราณใช้ฝึกฝน นิกายเทียนจีชื่อว่าสรรพสิ่งในฟ้าดินล้วนเป็นดั่งมนุษย์ คือมีความคิดจิตใจเป็นของตนเอง เพียงแต่วิธีการทั่วไปยากที่จะรับรู้ได้ แต่ก็เช่นเดียวกับมนุษย์ยามที่มีจิตสังหารก็จะแผ่รังสีอำมหิตออกมา สรรพสิ่งในฟ้าดินเองก็จะแผ่กระแสลมปราณออกมาเป็นครั้งคราวเช่นกัน เมื่อสวรรค์บังเกิดจิตสังหารสรรพสิ่งย่อมร่วงโรย ดวงดาวเคลื่อนคอย วิถีโคจรแปรเปลี่ยน เมื่อปฐพีบังเกิดจิตสังหาร ท้องทะเลกลับกลายเป็นผืนนา เหล่ามังกรและงูใหญ่ลุกฮือขึ้นจากแผ่นดิน หากสามารถจับและหลอมรวมกระแสปราณต่างๆในฟ้าดินได้ ก็จะสามารถย้อนคืนสู่ต้นกำเนิด และบรรลุถึงขั้นประสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับมันได้ คัมภีร์ทองคำหยกพันกลไกคือวิชาที่ใช้สัมผัสและหลอมรวมกระแสลมปราณเหล่านั้น มาเป็นพลังของตนเองนั่นเอง เมื่อฝึกฝนจนสำเร็จขั้นสูงไม่เพียงแต่ยืมจิตสังหารของฟ้าดินมาทำลายศัตรูได้ แต่ยังสามารถใช้กระแสปราณทำนายทายทักเพื่อหยั่งรู้อนาคตได้อีกด้วย เจตจำนงของฟ้าดินนั้นยิ่งใหญ่ไพศาลนัก แม้จะชักนำกระแสปราณมาได้เพียงเสี้ยวเดียว อานุภาพของมันก็ยังเหนือกว่าผู้บำเพ็ญเพียรนับพันนับร้อยเท่า วิชานี้แข็งแกร่งมาก แต่การฝึกฝนมันก็อันตรายมากเช่นกัน บ่มเพาะจิตสังหารในตนเอง ดึงเอาพลังชีวิตจากการผลิบานของสรรพสิ่งในฤดูใบไม้ผลิ สัมผัสถึงกลไกแห่งปราณจากวัตถุวิญญาณในฟ้าดินหากผีผามสัมผัสเข้าก็ง่ายที่จะถูกมันทำร้ายเอาได้ในทางทฤษฎีหากฝึกฝนวิชานี้จนถึงขั้นสูงสุดก็จะสามารถประสานรวมกับฟ้าดินและแปลงกายเป็นเต๋าได้น่าเสียดายที่สำนักเทียนจีสืบทอดมากว่าหมื่นปีผู้ที่ไปได้ไกลสุดก็ไปถึงแค่วิญญาณแรกกำเนิดเท่านั้น แต่ด้วยความช่วยเหลือของหวนเจินข้าเลยไม่ค่อยกังวลเรื่องความเสี่ยงที่จะเจอในวิชาการฝึกเท่าไหร่ทว่าเรื่องวิชาหลักที่จะฝึกฝนนั้นยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ ตอนนี้ชักนำปราณเข้าสู่ร่างกายสำเร็จแล้วสมควรไปดูหน่อยว่าเกาะหมื่นเซียนมีหน้าตาเป็นยังไง เมื่อคู่ข้าสัมผัสได้ว่าปราณวิญญาณในเกาะมีความเคลื่อนไหวผิดปกติก็รู้ได้ทันทีว่าน่าจะเป็นเจ้าที่ทะลวงด่านสำเร็จถึงจะใช้เวลานานไปหน่อยแต่ในที่สุดก็ทะลวงผ่านด่านมาได้สินะที่เจ้ามาหาข้าคงเป็นเรื่องที่จะให้ข้าพาไปเกาะหมื่นเซียนใช่หรือไม่ถูกต้องเรื่องทางโลกไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วออกเดินทางได้ทุกเมื่อดีเช่นนั้นตามข้ามา ชักนำ จงเปิด อะไรกันนะดวงอาทิตย์แตกออกไปกันเถอะ ที่นี่คือจัตุรัสถ่ายทอดธรรมสร้างขึ้นเพื่อระลึกท่านเซียนจุนผู้ถ่ายทอดวิถีธรรมในอดีตฐานที่มั่นของพันธมิตรหมื่นเซียนของพวกเราทุกแห่งล้วนมีจัตุรัสแบบนี้ตั้งอยู่ในเกาะหมื่นเซียนไม่ได้ห้ามเหาะเหินเดินอากาศแต่จงจำไว้ว่าห้ามบินสูงเกินรูปปั้นของท่านเซียนจุนมิฉะนั้นจะถูกค่ายกลหมื่นเซียนโจมตีแม้แต่ระดับจิตวิญญาณแรกกำเนิดก็ต้องตกตายไปในชั่วพริบตาถึงแม้ว่าบนเกาะจะไม่ได้ห้ามบินแต่ข้าขอแนะนำว่าถ้าไม่มีธุระอะไรอย่าบินเพ่นพ่านจะดีกว่า เหอเจิ้งห่าวเดินนำข้าเข้าไปพลางกำชับเสียงเบาๆถึงข้อควรระวังต่างๆบนเกาะหมื่นเซียนเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงความเป็นความตายข้าจึงจดจำทุกรายละเอียดไว้ในใจอย่างแม่นยำหลังจากเดินผ่านระเบียงทางเดินที่เกิดจากเถาวัลย์ถักทอกันตามธรรมชาติเราก็มาถึงป่าอันเงียบสงบที่เขียวชอุ่มกระจกบานนี้คือกระจกเทียนเสวียนของพันธมิตรหมื่นเซียนของพวกเราบนพื้นที่ว่างกลางป่ามีกระจกโบราณขนาดใหญ่ตั้งวางอยู่มีผู้บำเพ็ญเพียรเดินทะลุผ่านหน้ากระจกเป็นระยะไม่รู้ว่ามุ่งหน้าไปที่ใดและก็มีผู้บำเพ็ญเพียรเดินออกมาจากกระจกแล้วจากไปในทันทีตำนานกล่าวไว้ว่าก่อนที่ท่านเซียนจุนจะถ่ายทอดวิชากระจกเทียนเสวียนกระจกเทียนเสวียนนั้นเป็นเพียงกระจกธรรมดาบานหนึ่งเท่านั้นต่อมาเมื่อท่านเซียนจุนสอนวิชากระจกนี้ก็ได้สะท้อนเงาธรรมของท่านจนกระทั่งก่อกำเนิดเจตจำนงของมันเองขึ้นมาภายหลังมันได้เรียนรู้การบำเพ็ญเพียรเฉกเช่นเดียวกับผู้ฝึกตนค่อยๆวิวัฒนาการจากวัตถุธรรมดากลายเป็นสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินในปัจจุบันกิจธุระส่วนใหญ่ของพวกเราเหล่าผู้ฝึกตนในพันธมิตรหมื่นเซียนล้วนจัดการโดยกระจกนภาลึกลับนี้เขาว่ากันว่าเจ้านี่เจ้าคิดเจ้าแค้นมากเจ้าต้องระวังให้ดีอย่าได้พูดจาส่งเดชเชียวไปกันเถอะเข้าไปในกระจกกันสิ่งที่เห็นเบื้องหน้าคือพื้นที่เอกเทศไม่เห็นเงาของผู้ฝึกตนคนอื่นเลยราวกับอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่ารอบด้านมีเพียงความมืดมิดและอนันตภาพคนผู้นี้คือผู้ฝึกตนหน้าใหม่มายังเกาะหมื่นเซียนคราวนี้เพื่อเข้าร่วมพันธมิตรหมื่นเซียนของข้าแนะนำผู้ฝึกตนระดับกันลมปราณขั้นต้นบันทึกความดีความชอบระดับกลาง คิดเป็นแต้มผลงาน 50 แต้ม แต้มผลงานรวมปัจจุบัน 920 แต้ม ในเมื่อสหายตัวน้อยมาถึงแล้วข้าก็วางใจ หากเจ้ามีคำถามอะไรก็ถามกระจกนภาลึกลับได้เลย ข้ายังมีหน้าที่เฝ้าเกาะต้องขอตัวก่อนละ ต้องขอบคุณท่านผู้อาวุโสมาก บันทึกขึ้นความผันผวนของจิตสัมผัสเรียบร้อยแล้ว ได้สร้างมิติเอกเทศขึ้นมา ผู้บำเพ็ญเพียรโปรดเอ่ยนามของท่าน หลี่ฟาน ผู้บำเพ็ญเพียรหลี่ฟานยินดีต้อนรับเข้าสู่พันธมิตรหมื่นเซียน เพื่อเป็นสวัสดิการจะมอบแต้มผลงานให้กับท่านฟรี 20 แต้ม ท่านสามารถใช้แต้มผลงานแลกเปลี่ยนศิลาวิญญาณ เคล็ดวิชาของวิเศษและอื่นๆได้ ท่านสามารถค้นหาแต้มผลงานได้จากการส่งมอบทรัพยากร ทำภารกิจ หรือแลกเปลี่ยนซื้อขายกับผู้อื่น เช่นเดียวกันหากเจอปัญหาที่แก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้ ก็สามารถใช้แต้มผลงานเพื่อประกาศว่าจ้าง แต้มผลงานรวมปัจจุบันของท่าน 20 ในฐานะผู้บำเพ็ญเพียรหน้าใหม่ของพันธมิตรหมื่นเซียน ท่านสามารถพักอาศัยอยู่ในกระจกเทียนเซียนได้ฟรีเป็นเวลา 30 วัน หลังจาก 30 วัน ท่านจำเป็นต้องจ่ายแต้มผลงานเพื่อที่จะอยู่ที่นี่ต่อ ค่าที่พัก 10 แต้มต่อผลงาน 30 วัน แน่นอนท่านสามารถเลือกใช้แต้มผลงาน ซื้อถ้ำที่พักของตัวเองบนเกาะหมื่นเซียนได้ หากข้าอยู่ที่พันธมิตรหมื่นเซียนต่อไปไม่ไหว ข้าสามารถเลือกที่จะลาออก แล้วไปเข้าร่วมกับสภาห้าอาวุโสได้หรือไม่
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
กระจกคิดในใจ นี่เองมันเหลี่ยมนี่หว่า อยู่นี่ไม่ได้ก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ